อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ สวัสดีครับทุกคน คืนนี้เรามากันที่บิ๊กซีสาขาสุไหงโกลกนะครับ วันนี้เป็นวันแรกของการเปิดบิ๊กซีที่สุไหงโกลก ซึ่งมีผู้คนมากมายนะครับ มาที่บิ๊กซีในค่ำคืนนี้เพราะเป็นวันแรกของการเปิด ไม่ว่าจะเป็นคนไทยและคนมาเลเซียมาเที่ยวในนี้เยอะมากนะครับ อยากจะบอกว่าแอร์ในบิ๊กซีเย็นมากเลยนะครับ ที่บิ๊กซีสุไหงโกลก เป็นห้างแรกที่ใหญ่ที่สุดในสุไหงโกลกครับ เพราะว่าไม่มีห้างไหนที่ใหญ่ที่สุด ณ ตอนนี้ในสุไหงโกลกนะครับ มีสินค้ามากมายข้างในให้ชมกันได้ซื้อกันนะครับ บางคนก็เป็นพ่อค้า บางคนเป็นพ่อค้าแม่ค้ามาซื้อของ แล้วก็กลับไปขายที่บ้านนะครับ ตอนนี้เรามาในช่วงเวลากลางคืน เลยมีเวลาเดินแค่แป๊บเดียวเอง รู้สึกว่าสาขาที่สุไหงโกลกจะใหญ่กว่าสาขานราธิวาส ตอนนี้เราไม่ต้องเดินทางไปบิ๊กซีถึงหาดใหญ่ ปัตตานี นราธิวาส เพราะเขายกบิ๊กซีมาอยู่ที่สุไหงโกลกแล้ว ช่วงเวลาที่บิ๊กซีเปิดเวลา 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มนะครับ ตอนนี้เวลาปิดแล้ว เราก็จะเดินทางกลับบ้าน โอเคครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อน
Cepat.